สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Axel kung นะฮะวันนี้จะมาเล่น minecraft กันนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีทำเอ่อเอ่อยา Strength นะฮะหรือยาแข็งแรงนั่นเองนะครับผม โอเคครับ วันนี้จะมาสอนวิธีทำกันนะครับ สิ่งแรกครับนั่นก็คือ Nether wart นะครับ Nether wart นะครับผม แล้วต่อไปนั่นก็คือ <coughs> ผง fire นะครับผง blaze นะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ redstone นะครับผม โอเคครับ เราจะมาลองดูกันเลย ดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราใส่ยานี้ลงไป รออีกครับสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ปิงมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะถ้าเราใส่ผง blaze ลงไปแล้วฮะเรามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะยี่สิบสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์อ่ามันก็จะได้ strength มานะครับ ถ้าเราใส่ยานี้ลงไปนะครับ ดูที่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม รอใส่เอ่ออันนี้ลงไปนะครับ redstone นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นยาของ strength นะฮะที่ผมเคยบอกไว้นะครับ โอเคครับ มันก็จะกลายเป็น strength แปดนาทีนะครับผม โอเคครับ ถ้าอยากให้มันเป็นปลานะครับผม ให้เราใส่เอ่อ gunpowder ลงไปนะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นขวดปลานั่นเองนะครับผม โอเคฮะ รอสักครู่นะครับผมปึ๊บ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 ปิ้งนี่ครับ มันก็จะได้มาแล้วนะครับผม ยาตีแรงนั่นเองครับ รูปร่างมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ strength นะครับ นี่ฮะตอนนี้มันหกนาทีแล้วผม ถ้าเรากลายเป็นขวดปลา มันก็จะกลายเป็นลดมานะสองลดลดมาสองนาทีครับเราสามารถฆ่าหมูได้นะฮะมันจะลดมาถึงเลยทีเดียว โอเคครับสำหรับวันนี้ใครชอบ ใครชอบนะครับ ขอให้กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรก็เอ่อคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย